สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอก อันนี้ก็น้ำที่มันไหลลงมาจากเขานะคะ น้ำเสีย พระอาจารย์ก็ต่อลงมานะคะนี่ ต่อลงมา น้ำที่ไหลมันจะซัดเข้า เข้าวัด ก็เอาทำต่อออกมานะคะ ไปดูก่อนนะคะ ไปดูแม่โสระพีก่อนนะคะนี่ ก็ทำลานอย่างนี้นะคะ มากราบแม่โสระพีค่ะ <coughs> มากราบแม่โสระพีค่ะ นี่ สวัสดีค่ะ แม่โสระพี สวัสดีค่ะ ลูกมาหาแม่โสระพีนะคะ มาขอโชคขอลาภวันนี้น่ะ ขอให้แม่โสระพีเขียนเลขให้หน่อยนะคะ วันนี้ วันที่สิบหกนะคะ สาธุ ขอให้ได้ เงินเข้าบ้านด้วยนะคะ เอฟ ซี ก็รออยู่นะ แม่โสระพี ถ้าถูกหวย ถ้าถูกหวยได้เงินเยอะก็จะมาถวายขนมผลไม้นะคะ สาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดูเอานะคะนี่ ดูเอาเลยค่ะ เห็นไหมคะ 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 นี่ค่ะ ป้าคำใสเห็นแล้วนะคะ ป้าคำใสเห็นแล้วนะคะ เห็นแล้วค่ะจ้ะก็ <coughs> สวัสดีนะคะ แม่โสระพี นี่ค่ะ แม่โสระพีก็อยู่อย่างนี้นะคะ ตอนที่เอาขึ้นจากน้ำป้าป้าคำใสก็ไปเอาท่านขึ้นเหมือนกันนะคะ ก็มีสองนะคะ แม่สุรพีแล้วก็สามีท่านด้วยนะคะ ก็มาด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ มาด้วยกัน อันนี้ก็สระนะคะสระก็มีกบค่ะนะคะนี่แม่สุรพีนะสวยสวยป้าคำใสฝันเห็นนะสวยมากนะคะ ก็ขอพรนะคะ คุณแม่ ขอโปรดผายลูกด้วยแล้วก็ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ขอฝาก เขาจะดูในคลิปนะคะ คุณ พ่อ คุณพ่อแล้วก็คุณแม่สุรพีนะคะ เห็นไหมคะนี่ ก็ท่านก็อยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าใคร คนไหนถูก สิบสองล้านแล้วก็หกล้านก็จะมายกขึ้นนะคะ ทำ ยกแท่นขึ้นแล้วก็ปูกระเบื้องเรียบร้อยนะคะ ถ้าได้สิบสองล้าน นี่ค่ะ แม่สุรพีกับสามีเพิ่น เท้าคำเงินนะคะ เท้าคำเงินนะเคยฝันเห็นก็อยู่ที่นี่แล้วค่ะ แล้วก็ ไปหานาแต่ ไปอาบน้ำอยู่ตรงนั้น อาบน้ำอยู่ตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้ไปไปมาๆนะคะ สาธุแม่สุรพีกลับก่อนนะคะ ขอให้ลูกมีโชคมีลาภด้วยนะคะ สามีท่านด้วย ก็นี่ค่ะ แม่สุรพีนะคะ ป้าคำใสก็เคยมากราบมาไหว้นะคะ นี่ท่านก็ขอโชคขอลาภหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะมาถวายผลไม้นะคะ วันนี้ ก็โอมีข้าวเนาะ วันนี้มีแต่ข้าวนะคะ สาธุมีแต่ข้าวค่ะ ก็ถวายข้าวนะคะ นี่ถวายข้าวให้นะคะ ก็ขอให้เงินข้าวฝากร้านด้วยเด้อร้านป้าคำใสก็ ขายเสื้อผ้านะคะ สาขายผ้าถุงกระโปรง กางเกง แล้วก็ เสื้อ ผ้าขาวม้าเสื้อผู้ไทยชุดผู้ไทยนะคะ ก็ขอให้ได้ขายดิบขายดีเด้อฝากร้านด้วยนะคะ คุณแม่สุรพี แต่ยังไม่มีใครมา ทำให้ เพิ่นถ้าโชคก็ จะมานะคะหก หกล้านก็มาค่ะ สิบสองล้านก็ จะได้อัน นั้นอีกหลังคาอีกนะคะ ก็ถวายข้าวให้ท่านเนาะ ถวายข้าวให้ท่านนะคะ นี่ค่ะ สาธุสาธุนะคะ ลูกก็จะกลับแล้วนะคะ ก็ท่านให้แล้วนะคะนี่ เห็นไหมคะชัดไหมคะนี่ ชัดนะคะนี่ ชัดมากเลยให้สามตัวเลยเนาะ สาธุสาธุนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ชัดเลยค่ะ นี่ค่ะ กลับก่อนนะคะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ฝากดูโฆษณาย้อนหลังฝากช่องหมวดฟื้นเด้อ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ